สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่วง SNC Fish Room นะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็บรรยากาศเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เราเนี่ย work from home นะคะ แต่ว่าเพื่อให้เป็นการไม่ขาดหายกับทุกคนนะคะ วันนี้เรามี 9 อันดับปลาสวยงามปลาเทศบาลมาแนะนำทุกคนค่ะ ถ้านึกถึงปลาเทศบาลเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงปลาซัคเกอร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าคนเนี่ยนิยมเลี้ยงแล้วตัวเขาใหญ่ขึ้นก็นำเขาเนี่ยไปปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติอันนี้เป็นวิธีที่ผิดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไปทำร้ายระบบนิเวศค่ะ ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาแล้วถ้าไม่ใช่ปลาซัคเกอร์ล่ะ เราจะเลี้ยงปลาอะไรดีนะคะ ที่สามารถดูดตะไคร่ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวไม่ใหญ่เท่าปลาซัคเกอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามี 9 อันดับปลาสวยงามปลาเทศบาลมาแนะนำทุกคนค่ะ ไปเริ่มที่อันดับ 9 เลยค่ะ อันดับ 9 นะคะ ปลาทรงเครื่องค่ะ ปลาทรงเครื่องเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มีรูปร่างคล้ายๆ ปลากระดำค่ะ แล้วก็ลำตัวเนี่ยมีสีดำแดงนะคะ แล้วก็ครีบหางมีสีแดงค่ะทุกคนขนาดโตก็ประมาณ 12 เซนติเมตรหรือประมาณ 4 นิ้วนะคะ พบได้ในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ ที่เราเห็นประปรายตามท้องตลาดนั้นก็คือเขาถูกผสมเทียมขึ้นมานั่นเองค่ะ เห็นแล้วมันก็ดูว้าวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีปลาสวยแบบนี้อยู่เหมือนกันค่ะทุกคน อันดับ 8 นะคะ ปลากาแดงหรือปลากาเผือกนะคะ ทุกคน รูปร่างเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับปลาทรงเครื่องเลยค่ะ แต่ว่าลำตัวเขาจะเรียวยาวกว่านะคะ แล้วก็สีเนี่ยจะไม่เหมือนมากนะคะ ปลาทรงเครื่องเนี่ยเขาจะมีสีแบบว่าแดงๆหน่อยใช่ไหมคะ แต่เนี่ยจะเป็นสีครีบนะคะ สีครีบก็จะเป็นสีแดงนะคะ หรือส้มอมเหลืองนะคะ คล้ายๆกันเลย แต่แตกต่างกันนิดเดียวนะคะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่างดวงตาแล้วก็โคนหางนะคะ มีจุด 1 จุดอยู่ที่ปลายหางนะคะ ทุกคนปากขนาดเล็กนะคะ แล้วก็มีหนวดสั้นๆ 1 คู่นะคะ โตเต็มที่ก็ประมาณ 4-6 นิ้วนะคะ อายุเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 4-6 ปีนะคะ อันดับ 7 นะคะ ปลาแพะนะคะ มีหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพะเผือกแพะเขียว แพะแพนด้า แพะสเตอร์ไบรท์หรืออีกหลายๆสายพันธุ์เลยค่ะทุกคน ปลาแพะนี่มีขนาดทั่วไปก็ประมาณ 5-7 เซนติเมตรนะคะลำตัวอ้วนป้อมนะคะ ทุกคน ส่วนหัวเนี่ยเขาจะโตกว่าส่วนหางนะคะ มีหนวดคู่นะคะ เป็นประสาทสัมผัสในการรับรู้ถึงอาหารนะคะ ลักษณะหนวดเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนเคราแพะเลยค่ะ ก็เลยเป็นชื่อเรียกของปลาแพะนั่นเองนะคะ อายุเฉลี่ยก็ประมาณ 3-4 ปีค่ะทุกคน อันดับ 6 ค่ะทุกคนปลาหมูโยโย่นะคะ เป็นปลาที่มีรูปร่างเรียวยาวแบนข้างนะคะ แล้วก็หัวเขาเนี่ยจะมีทรงกรวยนะคะ มีจะงอยปากแหลมๆนะคะ ครีบหลังกึ่งกลางหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นแฉกนะคะ มีสีดำอมส้มลายจุดสีดำนะคะ เมื่อโตเต็มที่เนี่ยความยาวนะคะอยู่ที่ประมาณ 14 ถึง 16 เซนติเมตรนะคะ อายุเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 10 ถึง 20 ปี ถือว่าอายุยาวมากๆเลยนะคะทุกคน อันดับ 5 ค่ะทุกคน ปลาหมูอินโด นะคะ มีลำตัวที่กลมยาวนะคะ แล้วก็มีปากที่แหลมนะคะ มีเกล็ดเล็กนะคะ ถ้าเรามองตาเปล่าเนี่ยก็คือแทบไม่เห็นเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีเกล็ดอยู่นะคะ แล้วก็มีหนวดนะคะ2คู่เล็กๆนะคะ แล้วก็มีดวงตาที่เล็กเช่นกันค่ะและใต้ตาของเขาเนี่ยก็จะมี เขาเรียกอะไรหนามใต้ตานะคะ เอาไว้ป้องกันอันตรายนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็ลำตัวเนี่ยมีสีเหลืองอมส้มนะคะสลับกับดำเนาะสีดำเนี่ยก็จะมี3แถบด้วยกันแถบที่1เนี่ยก็อยู่ประมาณผ่านดวงตาไปนะคะ แถบที่2ก็คือผ่านลำตัวนะคะ แถบที่3ก็อยู่บริเวณโคนหางเนาะถ้ามี 4-5 แถบนี้ก็คือไม่ใช่ปลาหมูอินโดนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ส่วนครีบว่ายนะคะครีบว่ายข้างๆเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เต็มที่นะคะ โตเนี่ยก็ประมาณ 30 เซนติเมตรอายุเฉลี่ยก็ประมาณ 10 ปี อันดับ 4 แล้วค่ะทุกคน ปลาแมวกระโดงสูงนะคะ อยู่ที่อันดับ 4 ของเรานะคะ โตเต็มที่เลยเนี่ยก็ประมาณ 15-20 เซนติเมตรนะคะ อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 8-10 ปีเนาะปลาแมวกระโดงสูงเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มของ catfish นะคะเมียวเมียวของเรานั่นเองค่ะ อันดับ 3 ของเรานะคะ ปลาซัคเกอร์ผีเสื้อค่ะ อันนี้เป็นปลาชนิดหนึ่งที่น้องเจลรู้สึกว่าน้องเจลชอบมากๆ เพราะว่าเขามีลักษณะหน้าตาน่ารักนะคะ มีหน้าตาเหมือนกระเบนเลยค่ะ ทุกคนแต่เป็นกระเบนที่ย่อส่วนลงมานะคะ เป็นกระเบนจิ๋วนะคะ พอความยาวของปลาซัคเกอร์ผีเสื้อเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณนะคะ 6-8 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ใหญ่เหมือนปลาซัคเกอร์ที่ใหญ่ปกตินะคะ ปลาซัคเกอร์ทั่วไปแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ตัวเล็กตัวเล็กมากนะคะ มีตะมุตะมิมากเลยทุกคนน่าจะมีไว้เลี้ยงกันบ้างแล้วเนาะเพราะว่าน่ารัก อันดับ 2 ค่ะ ปลาสายน้ำผึ้งนะคะ มีรูปร่างเรียวยาวนะคะ ทรงกระบอกนะคะ แล้วก็แบนข้างเนาะมีรูปริมฝีปากเนี่ยที่กลมนะคะ เอาไว้ใช้ดูดกินเศษอาหารตะไคร่ตามพื้นตู้แบบนี้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตามร้านขายปลาทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเหลืองอมส้มนะคะ ทุกคนโดยโตเต็มที่เนี่ยก็จะประมาณ 10 ถึง 20 เซนติเมตรนะคะ อายุเฉลี่ยก็ประมาณ 5-10 ปีค่ะ อันดับหนึ่งของเรา number one นะคะ นั่นก็คือปลาออตโต้นั่นเองนะคะ จัดอยู่ในกลุ่มประเภทของปลา catfish ขนาดเล็กนะคะ สามารถกินตะไคร่น้ำเศษอาหารได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นกลุ่มของคนนิยมเลี้ยงกันในตู้ไม้น้ำนะคะ ทุกคนสามารถเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นได้ เพราะว่าเป็นปลาที่เป็นมิตรแล้วก็น่ารักใจดีค่ะ เป็นปลาขนาดเล็กนะคะ แล้วที่สำคัญก็ไม่ควรเลี้ยงกับปลาที่มีขนาดใหญ่ เช่นกันอาจจะโดนปลาที่ตัวใหญ่เนี่ยเขมือบเอาได้นะคะ ทุกคนขนาดโตเต็มที่เนี่ยก็จะประมาณแค่1 ถึง 2 นิ้วเท่านั้นเอง อายุเฉลี่ยก็ประมาณ 2-5 ปีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ครบแล้วนะคะ 9 อันดับปลาเทศบาลนะคะ ที่เรานำมาฝากทุกคนนะคะ รู้สึกชอบสักตัวบ้างหรือยังถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคน ถ้ามีปลาตัวไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยค่ะแล้วก็ทั้งนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ผ่านช่วงโควิด -19 นี้ไปเร็วๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ ล้างมือใส่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่แมสนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ ยกเว้นตอนนอนนะคะ ทุกคนห้ามใส่นะ เดี๋ยวขาดอากาศหายใจนะคะวันนี้น้องเจลนะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย